พี่ต้ารอกล้องก่อนอ๋อกล้องอยู่นี่แล้วพี่ต้า
ฮะ
อยู่นี่
อ๋อเห็นแล้ว
อยู่นี่ อุ้ย
ว้าย
แมงมุมบุก
นี่มันมีด้านบน
อุ้ย
มันเหมือนถ้ำแมงมุมเลย
มันเป็นถ้ำแมงมุมนี่แหละ
ถ้าเกิดมันมีแมงมุมยักษ์ขึ้นมาจะทำไงอะผมตายแน่เลยพี่
เฮ้ย creeper น่าสนใจนะ
ไม่พี่ผมกรี๊ด ผมกลัวแมงมุม
<laughs> กลัวแมงมุม เออเราไม่มีอาหารเลยนี่หว่า
เนี่ยผมแดกเนื้อซอมบี้อย่างเดียวเลย
พี่ว่าเราขึ้นไปหาบอสน่าจะง่ายกว่า
นั่นดิ ขึ้นขึ้นกันก่อนไหม
ใช่ไม่มีอาหารเลยอะหิวอะ
ขึ้นง่ายๆดีกว่า
รังแมงมุมนี่หว่าแมงมุมเพียบเลย ที่วิ่งไม่ได้แล้วด้วย ว้าว
ตัวใหญ่ยิ่งไป
ไอ้กล้องเห็นยังตะขาบตัวเบ้อเร่อเลยเฮีย
อะไรนะ
ไอ้นี่ตัวโคตรใหญ่
อะไรเหรอ
พี่ตามานี่กดชิปแล้วเดินมา
เห็นอะไรกันวะ
นั่นน่ะ
เฮ้ยมีตัวแบบนี้ด้วย
กูไม่เอาอ่ะคนนึงกูกลัว
ไอ้เอ้ย
ขนลุกว่ะ
ขนลุกเลย
ไอ้เหี้ยตะขาบ กู
ขึ้นเถอะขึ้นเถอะพี่หิวแล้วก่อนที่
แมงมุม
ไม่พี่
แมงมุมหลาย
พี่จะกิน
ผมขึ้น
ขา
ยังไงผมก็ขึ้นอยู่เลยเหี้ยกูเจอตะขาบยื้อ โอ้ย
แล้ว
ที่ไหนเนี่ย
แอตแลนติกเหนือ
ไปฝั่งโน้นไปฝั่งโน้นไปฝั่งโน้น
โอ้ยเตรา
เดี๋ยวนะพี่ ผมรู้สึกว่าอะไรรู้ไหมมันคุ้นๆ มันเหมือนเอ้ยเต่า
เตาภาพหรือเปล่า
เต่าขนองเต่าขนอง
มันเหมือนที่ที่เราเกิดเลยอะฮะ
ใช่ไหม
ใช่ ผมก็ว่างั้นแหละ
พี่ว่ามันเริ่มใช่แล้วถ้าเราไปตรงนู้นอะ
<gasps> เนี่ย
เอ้า เกิดอะไรขึ้น อะไรของเขาวะ
<laughs> โอ้ยอยู่ๆกูเห็นไอ้กล้องแม่งร่วงลงไปกับตาเลยไอ้เหี้ย
เผาอาหารรอดีกว่า
อืมเรียบร้อยแล้วก็ร่วงรูไปเลย
โย่สวัสดีทุกคน
เฮ้ย
เอ้าบอส
เฮ้ยสวัสดีครับ
นักผจญภัย
เอ้
ไอ้ บอสทำไมนายเลือดออกอ่ะ
มันออกตรงไหน อ๋อ
บอสไปประจำเดือน
อยู่ยังอยู่
เปล่าผมโดนพี่ต้าแท้ขา
เปล่าบอสไปประจำเดือนต่างหาก
ไม่ ไอ้แก่พูดมากตบปากไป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 อ้า
นี่นี่ลงมาลงมา
ไม่ไม่ใช่หรอใช่เปล่าอ๋อ
รูนี้
ลงไปเลย
พี่ผมฝากเอาเต่าขนองถือเต่าขนองไว้หน่อยนะ
เต่าขนอง บอสพี่เสียไลดี้ไดออนไปแล้วอ่ะ
อะไรนะไลดี้ไลออนพูดอะไร
พี่เสียเลดี้ฮะ
สิงสิงโตเหรอ นำโชค
เสียงมึงแตกจังเลย
อ้าวเหรอสิงโตนำโชคเปล่า
เหมือนตะโกนใส่หูเลยอ่ะ
อ้าวเหรอไม่แตกอะไรเหรอ
อืม
ใช่
ฮัลโหล
โอ้ยดังกว่าเดิม
โอ้ยอย่างกลางเลยพี่
เอ้ยเจอเค
ฮะ
อืม
ไอเค
อุ้มได้ไหมอ่ะ
ไหน
เฮ้ยพี่ต้าจะอุ้มเว้ยอุ้มไม่ได้
มันไม่กัดด้วยนะน้องไม่กัด
ตัวใหญ่ขนาด
พี่เต่า
เอ้ยได้ได้ achievement ด้วยเหรอขอด้วย
น้องไม่กัดน้องไม่กัด
เอาด้วยเอาด้วย
ว้าย เฮ้ย
เอ้ยพี่ตามมาแล้วอยู่อยู่นั่นพี่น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 ี่ศพอยู่นี่ศพอยู่นี่
โอเค
พี่ไม่ได้ปิดหูฟังไง
อ่า พี่ตาอิวเอ้ยพี่ตาอิว
อิว เฮ้ยทำไมมีดาบไฟด้วยอ่ะขี้โกงว่ะ
ได้มาจากในดันเจียนแหละ
เนี่ยพี่ฮิวพี่เป็นหน่วยโอ้ยบอส
เอ้ยดาบบอสมี
ได้ไฟด้วย ไฟบรรลัยกัน
นกอีเกิ้ง
อีเกิล เอ้ยมันขโมยของผม
เฮ้ย ขโมยได้ด้วยเหรอ
ขโมยของขโมยหมูผม
เดี๋ยวพี่ยิงให้เอากี่ตัว
ของพี่ตา
มันขโมยของกินนะดิ
เออใช่นี่ไง ตอนแรกมีหกตอนนี้เหลือห้าแล้วไอ้เหี้ย
ไปไปกลับกลับ
ขโมยไปแล้วไปก่อนเร็วเดี๋ยวมันขโมยของ
เอ้ยนกอีเกิ้ง เฮ้ยพี่ได้เนื้อบอสคืนด้วย
ตอนพี่ตาโดนขโมย
อ่ะแล้วของคืนเหรอ
พี่ขอกินแล้วกัน
เอ้ยเนี่ย
เอ้ยมันมันบินไปขโมยพี่ก้าพี่ตาเลย
อ้า
ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
อ๋อถ้าเอ้ยมันเอาไปแล้ว
เอาเลยอ่ะ
เอาเนื้อไป
อ๋อถ้าเกิดเราถืออะไรอยู่มันจะหิ้วไปเลย
ไหน
แบบเช่นถือเนื้ออยู่ใกล้ๆมันอ่ะ
มันจะหิ้ว มันจะบินมาโฉบอ่ะ
ใช่มันจะน่าจะเป็นเฉพาะอาหารมั้ง
เตียงด้วย
เฮ้ยเนี่ยผมเอาเต่าไปปล่อยน้ำก่อน
ออกไปนี่อ่ะกูชอบ กล้องหยิบมันหยิบมันเข้าน้ำไปก่อน
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
ไอเด็กใหม่อยากมีเรื่องอะวะ
เอาแบบอะไรนี่ใช่ปะเนื้อของเจ้า
<laughs> เฮ้ยไม่ใช่ <laughs> เอาเอาเหมือนกัน เอาเหมือนกัน เฮ้ยพี่สามารถทำซุปกระดูกได้ มันมีกุ้งด้วยเหรอมีกุ้งล็อบสเตอร์กินด้วยอ่ะ เนื้อวัวผักกะหล่ำปี
เฮ้ยพี่ตาหลอน
อะไร
อ่ะฟังไม่ ไหนไม่ต้องพูด
เห็นไหมทุกคนเขานินทาผม ระยะประชิดเลยอะ
ยังไม่ชิดเลย
เขาคิดว่าผมหูตึงไง
อืมนั่นแหละแก่แล้วไง
แต่มันก็เกือบถูก ฮ่าไอ้โง่ อ้าวแล้วเผาไงเนี่ย พี่เตรียมวัตถุดิบแล้ว เผาไม่ได้ เราต้องมี I need below แปลไม่ออกอะบอส เฮ้ย แดรี่ไลออน กลับมาแล้ว
ได้
อ่ะไหน
แดรี่ไลออน
อ่าได้ยินเสียงแล้ว
ตอนนี้เราก็อยู่กับช่องอะไรบ้างครับ
ว้าว น้องน่ารักจังเลย
พอสครับผม
ดีคอร์ส
บอสมีกระดาษเทชชู่ด้วยนะ เอาป่ะ
ไม่เอามันมันจะไปแล้วชึบ
อะไรวะ
นี่ข้าวร้อยเปอร์เซ็นต์พี่
เฮ้ย แปลว่าต้องอร่อยมากๆเลยนะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์อร่อยจัด
มาหม่ำหน่อยสิ
นะ มันอ่ะ มันแยกกองไม่ได้หรอวะ
ว้าว
เราช่อง
อร่อยมากเลยแหละ
เอามาเอามาเอามา
โอเค ติดสถานะอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
อะไรอ่ะพี่บอสอาหารบูดแล้วพี่
นะอร่อยไง พี่ไม่ไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไว้น้องพี่ทำโคตรพรีเมียมอ่ะ
อ๋ออาหารชั้นเลิศ มันขึ้นอาหารชั้นเลิศ
เย้ยโอ้ยมันสีทองด้วย
รสมืออร่อย
นอน เนี่ยเชฟบอสพี่ต้าทำอาหารดิ
โอ้ my god อร่อยมาก
ทำไงอ่ะ ขอตะหลิวหน่อยดิ
ข้าวหมดแล้วอ่ะ
ขอตะหลิวหน่อย
เอ้ยผมมีข้าวในตัวผมมีข้าวในตัวพี่ขันเอาไหม
เฮ้ย พี่มีข้าวอยู่เม็ดหนึ่ง
ไม่ต้าเลยอ่ะ
อ่านี่
มีอยู่เม็ดหนึ่ง
พี่พี่บอสเป็นเชฟไป
เอ๊ะ
เอาละครับ มื้อนี้นะเขาจะมาทำ
ตาหลิวตาหลิวพี่หาตาหลิวก่อนมันจะไหม้แล้วพี่ไหม้แล้ว
อ้าว ดูไงว่าไม่
ฝั่งฝั่งซ้ายเห็นปะ
อ๋อ
ตาหลิวถ้าฝั่งซ้ายคือความร้อนของไฟ ต้องพลิก ไอ้ฝั่งซ้ายไอ้ฝั่งขวาผิดฝั่งขวาคือความร้อนของไฟเห็นปะสีแดงไอ้ตัวสีแดงตักได้เลย
ใครนินทาข้างหูวะ
ไม่แล้วพี่
<laughs> ไหนอะ
ไม่ได้ลองชิมดูกินไม่ได้ โยนทิ้งเดียว
ข้าวกระจอก
สวัสดีคนดูซ่องคนดูครับ
ไปหาวัตถุดิบกันดีกว่าโอ้ย โอ้ ได้ละ มื้อนี้เฮาสิมาทำ
พลิกพลิกพลิกเร็วพลิกเร็วพลิกเร็วพลิกพลิกพลิก
ข้าวผัดกุ้ง
เกือบไหม้ไอ้เหี้ย
โอ้ ไม่ไหม้หรอกน้อง
พลิกต่อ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 โอ้ยเกือบตาย พลิกได้เรื่อยๆเลยพี่จนกว่าจะสีแดงโอ้ยอย่าให้มันแตะสีแดงพี่
ตกใจแล้ววะ
พลิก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 
ทำไมมันจะไหม้เหรอพี่
เออมันจะไหม้พลิกพลิก
อยู่ด้านนี้ดีกว่าจะได้ยิน <laughs> เหมือนเชฟพึมพำอยู่ข้างหู
พลิกเลยพี่พลิกเรื่อยๆเลยพลิกเรื่อยๆก็ได้หรือว่ายังไงก็ได้ห้ามให้โดนสีแดงพอเอ้ยเดี๋ยวนะมันไหม้ไปนานพี่มันไหม้ไปนานแล้ว
เฮ้ย ตัวอะไรมาเนี่ย ลิง บาบูน
เออมันไหม้ไปนานแล้วพี่
เฮ้ย เอาเชฟมานี่
มันมันไหม้ไปนานแล้วพี่
อ้าว ไหม้ไปแล้วเหรอ
ไหม้ไปนานแล้ว
โยนทิ้งได้แบบ
เฮ้ยลิง
สงสารพี่มึงหน่อยก็ได้อาหารที่ทำมาเนี่ย
ไอ้พลิกพลิก ฝั่งซ้ายคือความสุขนะไอ้พี่เห็นตรงฝั่งซ้ายป่ะมีสองอันอ่ะฝั่งซ้ายสุดคือความสุขไอ้ไม่ใช่เออความสุขถูกแล้ว
อ่ะฮะ อ๋อ
สุขสีเหลืองอ่ะแล้วก็ตักกันเลย
แปลว่า โอเค โอเค
ฝั่งขวาตรงนั้นอ่ะก็คือถ้าแตะสีแดงมันจะคือไหม้แบบอุ้ยตักก่อนพี่เกือบไหม้
ต้องตักโดยใช้จานเหรอ
นี่
เราเอาลิงไปทอดดีไหม
ใช่ไหม
ถ้าลิงไปทอดอะลิงเดินได้นะ
อ๋อ มันต้องใช้จานนี้เก็บใช่ไหม
อะไรนิ่ม ใช่ใช่ใช่
งั้นเราต้มอะไรกินดีมีข้าวอีกเม็ดหนึ่ง
ต้มยำกุ้ง
ไม่ครับกูทำไม่เป็นโว้ย
พี่ว่าทำข้าวผัดกุ้งให้กินหน่อย
เป็นแต่ข้าวผัด
เอ้ยจะไม่จะไม่จะไม่ จะไม่จะไม่
ข้าวผัดกุ้งเนาะข้าวผัดกุ้ง
พี่ตาจะไม่จะไม่จะไม่
รู้แล้วรู้แล้วโอ้ยเชฟจะพูดอะไรพึมพำข้างหูเนี่ยฮะ
ดูอันนี้ของมะเขือเทศด้วยมะเขือเทศก็จะไม่
ตักเลยไอ้อะ
อะไร
<laughs> มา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 อ่ะคุณลูกค้าลองกินดูครับ
ไอเราเป็น ลูกค้าไม่เปิดไมค์ลูกค้าไม่นิ่ม
อ่ะลูกลูกค้ายืนเอ๋อเลยเฮ้ยเอ้ยเอาข้าวมากินนี่
พี่เบผมมีเหล็กในตัวอยู่สี่สิบเอ็ดอันผมลืม
ชาโคมานี่
แล้วไอเราก็เสียเหล็กไปแล้วดิเสียเหล็กไปคาเป็นวิวตั้งสี่สิบวันเอ้ยเท่าไหร่สามสิบมั้งไม่รู้
ไม่เป็นไรถือว่าเราก็ได้
สู้ๆพี่
สี่
สมาชิก
เดี๋ยวเรา
สี่ไม่
เพิ่มนะ
สี่ไม่
ใช่แล้ว
เราก็ได้สมาชิกเพิ่มไง
สี่
นี่ไงน้องชาโค
ขึ้นมาขึ้นมา